กรอกที่อยู่เมื่อกี้ผมก็เพิ่งทำไป
อุ้ย มาจากด้อมพี่ชาลอตค่ะแต่ชอบน้องคะนิ้งมากๆเลยขอบคุณค่ะ
น้องเป็นนักสู้
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ฝากแชร์ไปด้อมหน่อยนะ
ตะกี้
ฝากแชร์เข้า
คะ
สู้ครับก็นี่ดอกเดี๋ยวนี้
ด้อมพี่ชาลอตหน่อยนะคะ
ตอนนี้เราก็ยังมีแฟนคลับมีอะไรสู้ไปพร้อมกับเราอยู่แต่ก่อนเราก็สู้แค่เราเองอะเนาะเป็นนักเรียนสาวหางเครื่องมาเป็นหางเครื่องเต้น
เนี่ย
ช่วงปิดเทอมเพื่อที่จะหาเงินชุด
เนี่ยค่ะ
หาเงินซื้อชุดนักเรียนหาเงินค่าเทอมเขาก็เคยเฮ็ดมาแล้ว
เนี่ยค่ะ
นอนในรถครัวนอนมาล้ำนี่หังลำบากดอกลูก
ทำมา แมน
มาล้ำนี่หังอยู่น้ำดินน้ำหยานอยู่น้ำถาดอยู่น้ำ
นอนในรถครัวนอนอยู่เมน เมน
ศาลาอยู่น้ำโรงเรียน
อยู่น้ำผับ พี่น้องมันอาจจะเป็นเรื่องตลกได้แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริง
อยู่น้ำ ปลาน้ำดงอยู่น้ำห่วยน้ำหนองอ่ะ
แม่น
อันนี้คือเรื่องจริงนะมันถึงจะดังขนาดไหนแม้กระทั่งชีวิตบอยศิริชัยตอนนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่อันนี้คือมันเป็นวิถีของเราแต่ตอนนี้เราไปเป็นนางงามเขามีแฟนคลับนี่อย่าง
แม่นค่ะ ใช่ แม่นค่ะ
นะครับทุกคน เป็นพลังสำคัญให้น้อง หมดเลยนะครับมีคุณค่าเถเด ต้องสู้
แม่นค่ะ
1,000 คนแล้วที่เข้ามาดู
ไปเก็บเห็ดแมนไปเก็บ
ตะเกียวมันไปเก็บเห็ดไปสอนไป
เลยเหรอ
ใช่
อย่างนั้น
ไปเก็บเห็ด
คันนิ่งนี่เราสู่อยู่แล้วตะเกียน
ยวนอยู่หลังเวทีมีปลาเห็ดเนาะพากันแล่นเข้าป่าเห็ดไปเก็บเห็ดมาแกง
อ่า
เพิ่นเป็นหลานยายยายเป็นผู้เลี้ยง
อีหลีค่ะ
เป็นต่อไปเฮ็ดละครเนาะ
ตะเกียน
แนวมัก
อีหลี
ตัวมวนอยู่เป็นซีรีส์ไหม
น้อยๆดำๆคอยาวๆแขวสวกๆอยู่กับ
นี่ค่ะ อุ้ย
แพงดี
ไอ้โมด
เน็ตพี่บอย
เนี่ยเลี้ยงเพิ่นเลี้ยงใส่กันครับ
เน็ตพี่บอยสะดุด
เลี้ยงใส่กัน
อีหลีเก็บเห็ดไปเหละไปน้ำกันไหมคะหลังเวทีเนาะ
อืม
เลี้ยงใส่กันครับน้องโมด
ไปด้วยกันหลายๆคนไหม
มันแซ่บ
ไปรับจ้างห้อยยากีดบ่ เน็ตผู้ใดเนาะบัน1,000 คนแล้วกดตะกร้านะครับ เอา ได้บ่นี่
ก้าหน่อยนะคะมีสินค้าหลายๆตัวเลยทุกคนสามารถเลือกซื้อเลือกจ่ายได้เลยค่ะชำระแค่จิ้มจ่ายจบเท่านั้นค่ะแค่ตามจอจิ้มจ่ายจบนะคะ
ฟังเลย
เน็ตต้องแรงค่ะนี่ <laughs> เน็ตพี่บอย เน็ตไอ้หนูข้าง
แรงอยู่เนี่ยอยู่ในกรุงเทพได้นี่
ใช่ไหมคะหรือว่าเน็ตหนู ก็ไม่นะ
เน็ตคะนิ้งหรือเปล่าคะนิ้งเดินทางอยู่
ชุดแดงแว้นผ่านหน้าร้านจริงเหรอ
แรงมาก
แรงมากใช่แต่เมื่อกี้คนมองทั้งตลาดเลย
เน็ตคะนิ้งค่ะนี่คะนิ้ง
สวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณหลายๆซอย
โอ้เน็ตคันนี้โอ้ยเน็ตหนูอีหลี
ช่วยกันกดคนละออเดอร์2ออเดอร์นะครับ
คนละเดินนะคะ
ไอ้นอนหัวกระตือนพึ่งอาบน้ำตาตูกตาบวม
โอ้โห ผมพี่
พี่คะนิ้งเป็นน้องหัวหน้านี่
ไอ้ฮอเซอร์แล้ว
แม่ว่า
เป็นน้องสาวเลยน้องคิงคิงผมนี่แหละ
ลิงก่อนเขาบอก
อ้าย
นะ
อ้ายมีเอว่าขอซิงเกิลหนึ่งก่อนเขากองแน่ว่าสันวะ
ได้นี่ไงก็เพลง ที่จริงตอนที่ขึ้นเวทีอะเนาะ ไม่นึกถึงมันที่จริงมันมีเพลงหนึ่ง
มันมีเพลงของตัวเอง
ที่เป็นตัวตนของคะนิ้งเลยเราถ่ายกันเองเราตอนนั้นเป็นโควิดแล้วทีนี้พี่แต่งหน้าให้ทำผมให้แล้วเราก็ไปถ่ายมัสยาเป็นคน
ใช่
ไปถ่ายเนาะเราไปถ่าย
เนี่ย
MV กันเองเพลงลูกหมอลำ
ลูกหมอลำ
เออ
บ่คือพออ้ายเพราะมันหาปีหรอ
คะนิ้งต้องท่องเพลงนั้นไว้เลยเวลาร้องแล้วมันเป็นลิขสิทธิ์ของเราเองไง
ใช่
ลิขสิทธิ์ของเราเองสามารถเอาไปใช้ได้ทุกเวทีเลยเมื่อมีโอกาสแบบ
ใช่ค่ะ
สมมุติว่ามีภารกิจของมิสแกรนด์อุดรเนี่ยไปงานไปร่วมงานต่างๆแม่เอพาไปนี่ก็ใช้เพลงนี้ได้เลยพี่กำลังหา
ได้
backing track ให้
ได้ค่ะได้
ลูกหมอลำ
ทุกคนเข้าไปดูได้นะคะในบ้านแดงไปพิมพ์หาเลยว่าลูกหมอลำคะนิ้งศิริกันจะขึ้นเลย
เดี๋ยวแม่จะแชร์เข้าเพจ
ครับ
เป็นเสือสีชมพูดอกเป็นเสือไปหามาเหรอไอมาตัดเนาะมันเป็นเสือยืด
ตอนนั้น กำลังดัดฟันอยู่บ่แม่นติบ่ทันได้เอาแขวแนวร่วมล้อมหัวแขวบ่ทันเอาออก
ธรรมดา แมน แมนค่ะพ่อแนวเอาออก
ยอดเท่าไหร่แล้วคะนิ้งมีขึ้นบ้างไหมเนี่ยเน็ตกดตะกร้าแล้วก็โอนเลยนะครับทุกคน
49,100 บาทจะ 50,000 แล้ว
โอ้โหอีก 900 อีก900 เลย
จะ 50,000แล้วทุกคนค่ะกดเลย
เดี๋ยววันนี้ใครมาอยู่ใครอยู่แถวสระบุรีลพบุรีนะครับอยู่ภาคกลางใจเกินร้อยเล่นที่
ค่ะ
หนองแคเทศบาลหนองแคนะครับสระบุรีเริ่ม1 ทุ่มถึงเที่ยงคืนชมฟรีนะครับ
ค่ะ
ชมฟรีชมฟรี
จะแตก 50,000แล้วใช่ จะถึง50,000แล้วนะทุกคนกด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 
ตะกี้เฮาห้อยยากีดไปขายกัน
หนูก็จะ ไปหาสปอนเซอร์
เฮาห้อยรับจ้างห้อยยากีด
ไอ้ขายถ่ายเด้อหนึ่งไปหาสปอนเซอร์ก่อน
ไอ้สิกินเข่าแล้วแหม
นี่ไงฝั่งอันสบู่พี่ฟ้าด้วย บอกว่า ได้ได้ได้
ไอ้สิกินเข่าแล้วเอาไปน้ำโลด
อุ้ยเสียงโทรศัพท์ใครอ่ะ
โอเคฝากด้วยนะครับพี่ๆด้อมก็ด้อมเราต้องแข็งแรงนะฮะก็ช่วยกัน
ขอบคุณค่ะ
ใค
ไปกดเพิ่มก่อนกดเลยค่ะใกล้แล้ว
รที่สั่งแล้วนะครับใครที่กดแล้วก็ช่วยกันขายช่วยน้องขายเด้อ
นี่เอามงมาสวมแล้ว นะคะ
เดี๋ยวพี่ไปก่อนคะนิ้ง
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
สู้ๆครับครับ